สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเรียนรู้พระเครื่องกับผมตี๋วัดไทรหลวงพ่อปานวันนี้ไฮไลท์ก็อยู่ที่หลวงพ่อปานขี่ไก่ องค์นี้เนี่ยก็มีตำหนิที่ซ่อนอยู่เนี่ยแต่องค์ต้ององค์สวยๆนะฮะเห็นไหมฮะตัวอุมีเส้นแตก เพื่อนๆเห็นไหมฮะมีเส้นแตก แต่องค์นี้มีลงน้ำหมากพระใช้มาจัดๆ อุสองตัวอ่าตัวตัวมะเห็นไหมตัวมะก็มีเส้นแตก ตัวอะ แต่องค์เนี้ย สำหรับองค์สวยๆนะคือบางองค์ถ้าสึกแล้วเนี่ยเราก็ไม่เห็นเส้นแตกตรงนี้นะฮะ เป็นขีดขีดหนึ่งเหมือนแทงทะลุมา หูเนี่ยคมชัดเลยนะเพื่อนๆดูนะ ตำหนิตรงนี้เนี่ยก็เคยสอนไปใน อี พี ที่หลายปีที่แล้วเนี่ยก็มีเส้นแตกทุกองค์ ด้านล่าง แต่เราต้องจำเนื้อ เนื้อท่านเป็นดิน ดินเผาบางองค์อาจจะมีสี หม้อใหม่ก็ออกอมแดงๆส้มๆแต่ถ้าพระที่ใช้แล้วก็จะเนื้อจัดๆเห็นไหมฮะเพื่อนๆดูนะครับเนื้อจัดจ้าน ด้านหลังมีรอยปาดเล็กน้อยเดี๋ยวผมจะให้หยิบหลายๆองค์ให้เพื่อนๆดูเนื้อ ดินเป็นดินมีทั้งดินกองถ้ากองมากจนละเอียดก็อาจจะพบเจอแต่ว่าหางพวงไม่เคยเจอเนื้อละเอียดเนื้อละเอียดมากที่ผมเจอก็มี ขี่คุด แต่อาจจะเจอหลายๆองค์ฮะวันนี้เอาเนื้อเนื้อเนื้อปกติมาตรฐานดินกองให้ชมก่อนนะ เนื้อละเอียดผงเนี่ยเป็นผงปูนซีเมนต์ปิด ข้างในเป็นผงอิทิเจ เราพยายามจำเนื้อจำพิมพ์ เห็นไหมฮะหัวไก่ ตำหนิเนี่ยมีเนื้อเกินเนี่ยติดกับตรงเข่า ขาไก่มีเส้นแตกเล็กๆคือองค์นี้เนี่ยเนื่องจากว่าพระเนี่ยใช้และเนื้อจัดมีคราบน้ำหมากคราบไข่ความเก่า ถ้าเกิดองค์ที่ไม่ได้ใช้จะมีตำหนิซ่อนอยู่เนี่ยเป็นขีดขีดหลายเส้น ดูนะฮะที่ผมย้ำเนี่ยดูนะครับเส้นแตกที่ตัวตัวหัวตัวอุ เส้นแตกตัวมะ ตัวอะ อ่าเรามาดูหม้อใหม่ของพิมพ์ อ่าพระเนี่ยแตกต่างกันระหว่างพระใช้กับพระไม่ได้ใช้นะฮะ เพื่อนๆชมนะฮะเห็นไหมดินเหมือนกัน เป็นดินกองลักษณะดินเนี่ยจะกองเป็นเม็ดเม็ดเท่ากันไม่เคยเจอเม็ดที่โดดเด่น ใหญ่กว่ากันเยอะๆ เห็นไหมความคมชัด คุด ไอ้ตรงเส้นแตกของเม่นเนี่ยฮะเม่นมีหน้ามีตา ผมให้ดูธรรมชาติของการปาดด้านหลังของหลวงพ่อปาน เห็นไหมฮะ มีรอยปาดเล็กๆเห็นไหม รอยปาด ให้ดูหลายๆองค์ดีกว่าเพราะว่า มีให้เพื่อนๆเปรียบเทียบหลายๆองค์ทั้งสวยและไม่สวยเปรียบเทียบได้ครับ อย่างนี้พระที่ใช้มาแล้วนะฮะ หนุมาน ดูนะครับ ด้านหลังเนี่ยรอยนิ้วมือก็มีรอยปาดก็มี เห็นไหมฮะบางองค์มีรอยนิ้วมือด้วยนะฮะ เพราะว่าน่าจะมีคนช่วยกดหลายคน ดูด้านหลังหลวงพ่อปานเผื่อจะจดจำทั้งรอยปาดรอยนิ้วมือกด อันนี้มีรอยปาดเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ขี่ไก่ เขาเรียกไก่ฟ้า สังเกตเห็นไหมด้านหลังหลวงพ่อปานเรียบแล้วมีรอยปัดปา ผงนี่สำคัญเลยนะฮะเพื่อนๆดู ผงทุกอันเนี่ยผมจะมาประกบว่าผงเดิมเนี่ยคล้ายๆเป็นผงปิดข้างบนเป็นผงปูนซีเมนต์เก่าๆนี่ส่วนตัวผมเข้าใจเองนะครับ คือหลักการดูเนี่ย คนอื่นอาจจะมีหลักการดูที่อาจจะเก่งกว่าผมแต่ผมมีหลักการดูของผมแบบนี้ครับว่าลักษณะการดูเป็นแบบนี้ ให้เพื่อนๆชมถ้าผงเดิมนะฮะคือบางคนดูผงก็รู้แล้วว่าแท้เก๊แต่ผมพยายามให้ดูผงด้วยดูองค์พระด้วย ดูดินด้วยอันนี้เป็นดินที่เป็นดินกองเรียบร้อยยังไม่ใช่อยู่ในชุดที่ดินละเอียด ถ้าดินละเอียดเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจยากกว่านี้นิดหนึ่งเดี๋ยวให้ดูภาพรวมทั้งบนมือผมสักห้าหกองค์เลยครับ ดูนะครับเพื่อนๆสำหรับค่านิยมเนี่ยถ้าเพื่อนๆเจอ ที่บ้านถ้าเป็นลักษณะพิมพ์ขี่ไก่เนี่ยจะได้รับความนิยมมากที่สุดหน่อย ราคาก็อาจจะเป็นหลักแสน หลักแสนนี่ขึ้นอยู่กับว่าสภาพอย่างไรถ้าสวยมากก็หลายๆแสนอาจจะมากกว่าห้าแสนถ้าด้อยลงมาก็สองแสนสามแสนสี่แสนขึ้นอยู่กับความคมชัดขององค์พระถ้าองค์ชัดๆเนี่ย ขึ้นสังกติอย่างเงี้ยถ้าซึ่งสังกติขึ้นไปเนี่ยองค์หนึ่งต้องไม่ต่ำกว่าห้าแสนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอเนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับ แต่อย่างเงี้ยทำไมเหลือแค่หลักหมื่น เพราะหนุมานเนี่ยสวยๆก็แค่สองแสนสามแสนถ้าสวยมากก็อยู่ที่ความพอใจทั้งสองฝ่าย เพราะพระเนี่ยเป็นราคากลางไม่มีมีแต่ราคาความพอใจถ้าพระสวยจัดแต่ถ้าพระไม่สวยอย่างที่ผมให้เพื่อนๆชมเนี่ยราคาเพียงแค่หลักหมื่น เพราะพระเนี่ยหนุมานไม่มีทรงเกาะให้เราเห็น อย่างเงี้ยราคาเวทอยู่เนี่ยห้าหมื่นถึงหกหมื่นบาท อย่างนี้เขาเรียกเม่นสมาธิ ก็อาจจะเจอน้อยหน่อยสวยๆก็แพงนะแต่อันนี้สึกหมดแล้วก็หลักหมื่น อันนี้คุดใหญ่ที่ว่าแพงเลยแต่สภาพเหลือเพียงแค่ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่เพียงแค่หลักหมื่น อันนี้ไก่ฟ้า สภาพดีมีสังคติขึ้นแต่ สีสันเป็นสีแบบมอมอตุนตุน ความนิยมก็จะลดหย่อนลงไป อันนี้สีนิยม สังคติขึ้นแต่ยังไม่ขึ้นถึงเต็มร้อย สวยๆก็หมื่นปลายๆ ถึงแสนต้นๆนะครับ อ่าคราวนี้เรามาจบจากหลวงพ่อปานแล้ว